เขาจะมาล้วง
Samsung A ศูนย์ ห้า ใครใช้รุ่นนี้อยู่บ้างครับ นี่ออกมายังไม่นานเลย ลูกค้าทำตก ทำตกทำหล่นฝาหลัง จอแตกด้วยนี่ ใช้ไดร์เป่าผมกาวซีลไว้รอบๆแค่นี้เองครับผมเผื่อใครหาวิธีแกะรุ่นนี้อยู่นะ นี่ ซีลกาวไว้รอบๆแค่นี้ปึ๊บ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 ตรงนี้ฝั่งนี้ก็จะมีสายแพรอยู่แพรสแกนลายนิ้วมือระมัดระวัง ครับผม นี่ปึ๊บ
อะไรคะ
เน้นหลุดร่อนมาอยู่แล้วนะเราก็ปึ๊บกับอย่างแผ่นทองคำเปลวปุ๊บแล้วก็นี่ ฝาหลังรุ่นนี้ยืดหยุ่นได้นะมีเปลี่ยนด้วย นี่ ฝาหลังยืดหยุ่นได้มาแกะ ดูซิ
ดูดูตัวนี้สิลูก ได้ค่ะ เอานี้ขึ้นมาด้วยก็ได้ เดี๋ยวมาดูก่อน มีใส่ซิมคืนได้ไหมลูก ใส่ได้หมดทุกเครือข่ายเลยค่ะ โทรมาบอกเดี๋ยว อ่าใช่ ฟ้าก็มี
เดี๋ยวท่าทางจะไม่ชอบ เหมือนที่ประกาศในโทรทัศน์เลย แล้วเหมือนที่เขาประกาศในไอ้ที่ขายของ เขาเรียกยี่ห้ออะไรนะ
ตัวยี่ห้อนี้เหรอ
แต่ที่ ยายเคยดูที่เขา ในโทรทัศน์
แล้วเครื่องนี้ล่ะลูก ไหนอะ อันนี้เหมือนกับตัวนี้เลยค่ะ อ๋อเหมือนกัน
ไม่เอาดูได้ไหม
ได้ดูได้ ถ้าหนูแนะนำก็แนะนำตัวนั้น ถ้าหนูแนะนำก็แนะนำตัวนี้ ของเดียว
ทำไมนะ
ของเดียว ขายมาหลายหลายเครื่องแล้ว แล้วก็ปุ่มมันใหญ่
ยายนะไม่เป็นไรหรอกขอให้มันตัวใหญ่ๆไว้ยายมองไม่เห็นหลานมองไม่เห็น หลานมันไปซื้อมาของมันจะให้ แล้วยายก็มองไม่ค่อยเห็น
แต่ไม่นานก็หมด
แป๊บเดียวหมด หมดหมด อันนี้เท่าไหร่นะเก้าร้อยเก้าสิบ
ใช่ค่ะเก้าร้อยเก้าสิบบาท
ลดไม่ได้ใช่ไหมจ๊ะ
มีซิมมาไหมคะ
นี่จ้ะ
มีซิม
เอาบัตรประชาชนไปของ นะคะ
จะติดไมค์เข้าไป
เอาลงทะเบียนดู
เอ้ยแต่ถ้ามีซิมแล้วไม่ต้องละอ๋อไม่ต้องใช่ไหม
มีซิมแล้วไง เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนซิมเอาเครื่องให้ยายใช้เด็กแค่เนี้ย
จิ้มถาดใส่ซิมออกด้วยนะปึ๊บ
ยายก็ไม่ค่อยเห็น
คอไปอีกชั้นหนึ่งครับผม
อ่าเสร็จ
ครับแค่นี้ครับผม ปึ๊บ แกนกลาง เปลี่ยนแบตเตอรี่ก็ กับแกะฝาหลังได้ก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ได้แล้วครับผม นี่ ชาร์จไม่เข้าก็แพ้ชุดชาร์จนะครับมีขายนะ
ยายจำไม่ค่อยได้ไง
เดี๋ยวพาเดี๋ยวพาเขามา
อันนี้มันหลุดปุ๊บแล้วก็ ไม่ต้องเป่ามันก็หลุดอยู่แล้วปุ๊บแล้วก็ลองดันดันดูก่อนปุ๊บนี่ นี่จอ original หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ใส่ก็ใส่ย้อนกลับไปก็เหมือนเดิมครับวิธีใส่ก็จอมาแล้วปุ๊บนี่รอจออยู่ปุ๊บเราก็ใส่กบเข้าไปที่เดิมแบบนี้ปั๊บ ใส่ขั้ว
เติมของอะไรคะ
ชาร์จไม่เข้าก็นี่ก็ แพ้ชุดชาร์จยกเปลี่ยนทั้งชุดได้เลย
เติมเงิน
ซ่อมง่ายครับออกแบบมาให้ซ่อมง่ายทุกวันนี้
มันเป็นเติมเงินอ่ะ
สะดวกสบาย
เขาก็ใช้เน็ต นี้ด้วย
แค่ดูคลิปนี้ก็จะได้แล้วครับผม
สี่ร้อย ร้อยเติมเงิน
ฝาหลังก็ประกบเข้าไปเหมือนเดิม
เติมทางโทรศัพท์ของเราไม่ได้ เราเติมเงินไม่เข้า เขาก็เติมที่ร้าน เขาฝากเติม
ทำให้ดูเป็นแนวทาง เป็นแนวทางเพื่อมีประโยชน์สำหรับท่านก็ขันน็อตปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้าไปก็
เขาก็ใช้เน็ตในนี้ด้วย
กบกลับเข้าไป โอเคครับตอนนี้ผมก็จะรอจออยู่หรือมารอจออยู่จอมาส่งอีกสักพักหนึ่ง โอเคครับเผื่อมีประโยชน์สำหรับท่านบ้างเล็กๆน้อยๆเป็นแนวทางในการแกะหรือซ่อมเปลี่ยนจอเอง เปลี่ยนอาการชาร์จไม่เข้าเปลี่ยนแบต แบตก็ดึงขึ้นมาได้เลย ตัวนี้ออกแบบมาให้ดึงง่ายแล้วครับบางสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหต้อง ไม่มีที่ให้ดึงเลยซัมซุงรุ่นนี้พัฒนาขึ้นใช้ได้ใช้ได้
ว่าไม่สามารถทำรายการตั้งแต่เลยไม่ใช่